วันนี้มาแจกสูตรข้าวมันน่องไก่ทอด เป็นสูตรทำประจำของทำกับข้าวให้เมียกิน เอาไว้ทำที่บ้านหรือว่าทำขายออนไลน์ ใครอยากได้สูตรตามมาทางนี้เลยครับ ต้มน้ำซุปโครงไก่ประมาณ 40 นาที เรามาหมักไก่กันต่อเลยครับซีอิ๊วขาว เกลือป่น น้ำตาลทราย ผงปรุงรส พริกไทยป่น น้ำเย็นจัดประมาณ 1 ช้อน คนให้ส่วนผสมเข้ากันครับ ใส่น่องไก่ แล้วก็นวดคลุกเคล้า หมักทิ้งไว้รอทอดครับ ใช้มันเปลวไก่หรือน้ำมันพืชเจียวกับกระเทียมให้หอม ใส่ข้าวหอมมะลิลงไปครับเอาข้าวมาผัดกับมันไก่ก่อนครับเพิ่มรสชาติด้วยเกลือป่นครับ น้ำตาลทราย ให้เราผัดไปสักพักนะครับ ใส่ผงขมิ้นลงไปหน่อยครับ ใส่ข้าวของเราลงไปครับ รองก้นหม้อด้วยขิงหั่นแว่นนะครับ แล้วก็ใส่น้ำซุปซี่โครงไก่ เสร็จแล้วเราก็นำมาใส่หม้อหุงข้าวปกติเนี่ยครับ หอมน่าทานมากครับ จะนำไก่คลุกแป้งแห้งแบบนี้ครับ นำไก่มาจุ่มในน้ำพอนำไก่มาคลุกแป้งอีกทีหนึ่งก็สะบัดสะบัดครับ น้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่ไก่ของเราครับ เราทอดมาเรื่อยๆจนสุกเหลืองครับ เหลืองสวยน่าทานมากครับ เดี๋ยวพักให้เย็นจะสับแล้วก็ไปเจอกันที่โต๊ะเลยครับ ข้าวมันน่องไก่ทอดเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วครับ